สวัสดีครับพี่น้อง
อ่าเบิ่ง
สุผู้สุคน
ข้าวที่ ใช้รถดำพี่น้อง
อ่าเบิ่งเขา ให้งามให้บ่มี
ข้าวงามงาม อืม
หญ้าปานใด
นี่เด้อพี่น้อง
น้ำมาแล้วพี่น้องน้ำหลายบาด
อืม ที่เฮ็ดถ่าย
อืม
มาให้เบิ่ง
น้ำเยอะเลย
<coughs> หลายๆคนว่า
เขาให้มีหญ้าแน่มันบ่มีน้ำ
อ่าอัปเดตข้าวที่รถใช้รถดำมาให้เบิ่งแหน่ว่างามบ่
มันบ่ค่อย น้ำเราก็มี
เออหม้องบ่มีหญ้าก็งามงาม
เขารถดำ รถดำนาให้นี่
มันซ่อนอยู่พี่น้อง แต่หม้องมีหญ้าก็หญ้าหลายข้าวก็งามอยู่แต่ว่าหญ้ามันก็หลายเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเอามาให้เบิ่งแล้วบัด
ขอจอดกันปั๊บเลยพี่น้อง งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดว่ารถดำแล้วก็สิ
อ่าขอกำลังใจ
ย้านบ่งามย้านบ่ได้เกี่ยวย้านบ่ได้
ให้
เขาเอาดอกนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งเอา
ช่อง ครูบ้านนอกชาแนลนะครับกดติดตามกด
ตัวมันงามตัวมันบ่ค่อยมีหญ้า
ไลค์กดแชร์นะครับเด้อขอบคุณครับสำหรับ
หน้าผมมันก็มีหญ้าหลาย
ผู้ติดตามแล้วก็ได้
นี่ล่ะพี่น้องตัวบ่มีหญ้า
สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ
ครับ
ให้รับชม
อัปเดตข้าว หน้าดำ
ข้าว
ครับ
ที่
นี่นี่
ใส่รถ
น้ำ
ดำ
มีหลายแล้ว
ดีดีพี่น้อง ประหยัดแรงงานประหยัดต้นทุน
ขอมันงามก็งามอยู่ น้ำห้างแน่ตัวนี้
บ่ได้จ้างคนลกกาบ่ได้จ้างคนดำนา
มันเฮาก็ขึ้นทีหลัง
งบประมาณ ลดลงหลายหลายแต่ก่อนเคยจ้างลกกามาละห้า
ข้าวรถดำ นา
ละหกบาท
นี่พี่น้องเมื่อเขาก็งามอยู่เด้อยู่บ่มันกอใหญ่
จ้างก็ยาก สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ
คนอาจจะย้านบ่งามก็งามส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับผม